เช้านี้พานั่งรถเมล์อีกแล้วนะคะ ไปตลาดมังวอน ทีมงานเดินลงใต้ดินไม่ไหวแล้ว
เซฟขาไว้
<laughs> save ขาค่ะ save ขา วันนี้เรามากันที่ Mangwon Market นะคะ มากินแต่เช้าเลย
เป็นอาหารเช้านี่นา อะไรนะ
<laughs> มาค่ะ
เขา เขาบังคับว่าอะไรนะห้าชิ้นสอง
ดูซิว่าเขาจะขายเราอันเดียวไหม แต่ป้ายเขาเขียนว่า สองชิ้น พัน บังคับฮะ
แบบว่า
คำซามิดา
พี่นกฉีกเลยค่ะ อากาศเลย เหนียวว่า
อืม อร่อย
คุณนก
อืม
มันเหนียวใช่ไหม
แป้งมัน แป้งมันหนึบ
เหมือนกินปลาท่องโกะปะ
ปาท่องโก๋บ้านเราแป้งมันเบากว่านี้
เออ
อืม ความเหนียว เปิ้ลเปิ้ล กินเลย มันร้อน
คืออร่อยมันร้อนเหนียวอร่อย
เอาปากจิกแล้วดึงไง
ทำไมร้านรวงเขายังปิดอยู่เลยอ่ะ
ใส่เช้าจัดอ่ะเนี่ย ตลาดเปิดสิบโมง
อืม
ไม่หวานมากนะ
หนึบเนาะ
ร้อยสามสิบ เออไม่ใช่
เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด
สองร้อยสิบนั่นว่ะ
อืม อันนี้เหมือนร้านโชห่วยเนาะ
อืม
ทำไมเขายังไม่เปิดกันล่ะ เขาเปิดกันกี่โมงเนี่ย พี่มาเช้าไปอีกแล้วเหรอ
บะหมี่เย็นบะหมี่เย็น
โอ้ กองอยู่กับพื้นนี่เท่าไหร่เนี่ย
องุ่น
พวงละห้าพัน
สามพัน
เฮ้ย ห้าพันก็คือร้อยห้าสิบบาทเหรอ
ใช่ ลงไปเลยค่ะ
โอ้ แปลว่าถูกไหม
ถูก มันถูก
โอ้ ปูดอง โอ้ ปูดองกุ้งดอง อันนี้ร้านขายเครื่องเคียงไง ไหน อ่ะอ่ะ ซื้อไป
อืมซื้อเลย
ซื้อไป ซื้อไป โอ้ย ไข่ ไข่พะโล้พี่หน่อย เอาสิ ซื้อไป
ที่ไม่มีซื้อไข่ข้าวเปล่ากินอย่างเดียวเลย
โอ้ย เนี่ย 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 เนี่ย
อันนี้อันนี้ อ๋อ
อ๋อ อย่าร้อน ร้อน โอเค อุ้ย ระหว่างไข่นี้กับไข่นี้เหมือนกันไหมเนาะ
เหมือนกันแต่อันเนี้ยมันน่าเป็นผักไหม
เหมือนกัน อ๋อ อันเนี้ย
ใช่ป่ะ
อันนี้มีไส้ อันนี้ไม่มีไส้
อืม
ว่า ปลาตัวไหนดี
เลือกเลยแม่ เอา เอามีไส้หรือไม่มีไส้ดี
ปลาที่มีงา สีสีขาวแต่นี้หนูหยิบมาก่อนดีไหม
อันนั้นมีพริก
เออไม่ยุ่งไม่ดีกว่า
อุ้ยอุ้ย
เราโตแล้ว
อันนี้แบบ ร้านเครื่องเคียง ถึงแล้วนะคะ Mangwon Market แถวยาวมาก โอ้โห วันนั้นเรา เราไอ้นี่นะ
เรามาจะเปิดร้าน
ได้กินไปแล้วนะคะ น่าจะต้องหาต๊อกกิน ต๊อกป๊อกกี โห ร้านรวง มันจะมีร้านพริกทอดที่เราเล็งมา ฉึกฉาฉึกฉา โอ้ นี่ขนม
นึกถึงมันหนักไอ้ขนมกระยาศาสตร์เรา
ขนมข้าวพองทั้งหลาย ร้านเครื่องเคียงเรา มีมอไซค์พี่เจี๊ยบ ร้านนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ เออ เดี๋ยวขอเดินให้ถึงร้านพริกก่อน นี่เปล่า ไม่ใช่ โอ้แต่นี้ก็น่ากินนะ รวมของทอด ไอแซคโทสนะฮะ อ่าอ่าอันนี้เนื้อแฮมเบอร์กไหม ร้านกบนี้นะคะ ต่อแถวนาน สี่สิบนาทีเราเดินกินอย่างอื่นก่อน เดี๋ยว สี่สิบนาทีกลับมาเอาเดินชมตลาด
ถึงเวลาแล้วเออวันเสาร์ด้วยอุ้ยอะไรนกเขามีตัวอย่างให้กินด้วย
เก่าด้วยเนาะ ปลาหมึก อ๋อเขาขายเหล้าซื้อไหมคะ โอ้เขาก็ต่อแถวกันนะ อ๋อ มีต๊อกมีไก่หวาน
จะเดินไปสุดแล้ววนกลับมาไหม
ได้ได้ ขวามือของทอดโอ้ยนั่งกินก็ได้ยืนกินก็ได้ เอาสักร้านก่อนไหมร้านนี้ก็ได้นะ ดู
นะ
ข้างในก็มี
เออระหว่างทอดมันเป็นอะไรเนี่ยปลาหมึกปะ
เออ
อ๋อ
เอาไหมฮะ มันก็เป็นข้าวนะ ลองหรือเปล่า ไซส์เดียวอ่ะ อ๋อ ต๊อกบกกีค่ะ อ๋อ ราดซอสเผ็ด อันนี้ต๊อกทอด เอ๊ะ เซ อืม ก็อร่อยนะ หนวดหมึกเป็นไง
เนาะ อร่อยดีแต่แป้งหนา หืม นี่สะใจเลย
หืม
กินตรงเนี้ยได้เลย ได้ร้านต้องรอคิว
ซ้ายมือคนมุงอะไรกัน อ๋อ นี่แหละพี่หน่อย โฮต็อก มา ส่งตัวแทนต่อแถว โฮต็อก โฮ นี่ขาหมู อืม ร้านหมูยังไม่มีกลิ่นอะไรเลย ของปลอมทั้งหมดอะไรเงี้ย ไม่มีกลิ่น สามร้อย นี่น่าจะเนื้อ ยาสีฟัน ทิชชู่ ตลาดของแท้นะคะ อันนี้มีร้านโชห่วยเจ้ายัง นี่เป็นเจ้าใหญ่ของที่นี่ โอ้ย หอมเชียว นี่ คนจะได้กินจะต้องตั้งกล้องนะคะ อืม ข้างในมันเป็นไอติม เคลือบด้วยมัชเมลโล่ ของทอดแบบในหนังไง เขาทอดทอดจี่ๆ ขาหมูน่ากินเนาะ
สี่ร้อยถุงเนี่ยใหญ่มาก
ขายเป็นตัวนะฮะ ก๋วยเตี๋ยวขายดี ได้กินแล้วนะฮะ ร้านพริกทอด ฮะ
จำไม่ได้
เอ กินเลยนะ โฟ ไหนเก รับน้อย เออคำซามิดา ไปยืนตรงไหนดี ได้แล้วค่ะ
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
มี
ตรงรู
อันนั้น ซุปเปอร์มาร์เก็ตไม่จะไปซื้อน้ำให้ ไม่ใช่ ไม่น่าจะใช่ มันเห็นสวย อันนี้อะไรอ่ะ
อุ้ยแต่ขอโทษ
มาค่ะ อิตาลากิมัสค่ะ เอื้อ
ลองพริกทอด
เอื้อ
ที่เล็กที่สุดตรงไหน
กลัวเผ็ดเหรอ
ไม่มีค่ะ
ไม่เผ็ดหรอกเปิ้ลเพราะ
ถึงเอาจะเอาตูดเล็กแต่พริกเยอะหมูน้อยอันนั้นน่ะ
ไอ้ไส้ออกแล้วอ่ะ อืมร้อนอ่ะ
อืม
ขนาดออกมานานแล้วเนี่ย
ต้องเอาไปออกมานี่นะ
เห็นไหมพี่เทียม
เฮ้ยทอดน่ากินมากเลยล่ะ
ไม่เผ็ด แต่ร้อน
<laughs> อย่าย้อน อืม
เป็นไง
อยากได้ซอสพริกศรีราชา
อืม ยังไปไม่ถึงไส้เลย ให้อยู่นี่อ๋อ
ถ่าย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 นี่ คืออะไร
เป็นธัญพืชหวานๆ
อืม
ก็คือเขาทอดแป้งเสร็จแล้วเขาผ่าครึ่งแล้วเขาโรยพวกเม็ดเนี้ยทันตะวัน
ไส้
เหรอ
ดูดูอย่างเงี้ยมันเหมือนเนื้อแป้งซาลาเปาปาท่องโก๋อ่ะ
อืม
อืม
เดี๋ยวก่อน ไม่ทำ บีบี
ความสะดวกในการกิน
<laughs> อืม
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 อืม อันยัง ไม่เอามือหนีบไว้เนี่ยมือจับอย่างงี้ไม่ร่วง อันนั้น original อันนี้เคลือบผงถั่ว
ออกหวานเนาะ
อันนี้ไม่มีไส้เหรอ
ไม่มีไส้แต่เป็นเคลือบเคลือบผง
อืม อืม
มันเป็นแป้งสีเหลืองอ่ะ
อืม
อันนี้ก็ผง
ผักผักผัก เกิดเหตุเพลิงไหม้ครับ รถดับเพลิงเกาหลี โอ้ รถเยอะมากอ่ะ โอ้ยเร็ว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 
สิบคันสิบกว่าคัน
รถเยอะมากอ่ะ
มาติดตามพวกเรามาเที่ยวกันต่อในคลิปถัดไปนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนวันนี้สวัสดีค่ะ